สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไป รีวิวสนามกีฬา skateboard ที่สุพรรณบุรีนะครับ อีกสักครู่หนึ่งกำลังเดินทางนะครับผม ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ สนามสุพรรณบุรีราชมังคลาไม่ใช่นี่หว่า สุพรรณบุรีสเตเดียม คือผมไปมาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องวนหาลานสเก็ตก่อนลานสเก็ตคงไม่ได้อยู่ในสนามแล้ว สุพรรณบุรีนะครับสนามสุพรรณบุรี FC ที่ไม่เคยมาเพราะว่าผมไม่ชอบดูบอลนะครับ ก็เลยไม่มา ที่มานี่เพราะว่ามาเล่นสเก็ต เนี่ยเธอหัดขับรถได้นะเนี่ย
นี่มันไม่ใช่สถานได้ปะ
วนรอบสนามบอล
ถนนมัน ยาวหังขึ้นไปถ่ายรูปได้ปะ
จริงๆเธอหัดขับได้นะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัว
สถานกิจการห้ามฝึกขับรถ
เย็ดโดโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวหาลานสเก็ตอ๋อเจอแล้ว
ข้าตั้งหนึ่งวันฝึกขับรถได้เลย
แล มแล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 มนู่นไง ใหญ่มากเลยอะ
เล่นหวย เอาไว้เล่นหวย
เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปรีวิวกันข้างในดีกว่า รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าราชมังคลาอีกนะหัวมากอะ หรือเปล่าไม่รู้นะใหญ่น่าจะใหญ่กว่า ว้าวโอ้โห มีแต่แหลมนะครับ เล่นฟรีดิ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายดูมุมกว้างข้างบน ว้าว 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 ใหญ่มาก แต่รู้สึกว่ามันจะมีขี้นกเยอะไปหน่อยนะที่นี่ ไม่มีคนเลยวันนี้ ไม่มีคนเล่นเลย มันเหมือนไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะที่นี่แต่สนามมันใหญ่มาก พาไปดูข้างในอีกที แต่แบบแรมเยอะมากอะ กลับดีกว่าเล่นอย่างเงี้ยกลับดีกว่า คือมันดูแบบ ดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีคนเล่นอะ สนามหัวหมากมันจะแบบดูสะอาดกว่านี้นะ อันนี้ดูใหญ่ แต่มันน่าเล่นมากเลยนะ มีแรมมีที่สไลด์เยอะแยะมากมายแต่แบบฝุ่นเกาะเต็มเลย ดูดิ ทำไม สุดยอดอะ คือแบบน่าเล่นมากอะที่เนี่ย ยอด ด้านโน้นก็มีอีกนะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดู ดูขยะ สุดๆอะ นี่ดูดิ โอ้โห ที่กระโดดลงไปเหรอ นี่ โอ้โหทำไมมันแบบขี้นกนี่ มันเน่ามากเลย มันน่าเล่นมากอ่ะสงสัยมันไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะ โอ้ เสียดายอ่ะ ยอดมากอ่ะที่เนี้ย น่าเล่นมากอ่ะ ดูข้างนอกก็มีนะ ตรงนี้มันคืออะไรวะ ตรงนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นที่กระโดดเล่นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองไปเล่นดีกว่า เอ็ม บีมานี่แล้ว เดี๋ยวก็ลองกระโดดลงไปดีกว่า มันเป็นยังไงไม่รู้ เร็ว มาถ่ายหน่อย
เอกไม่เอาเดี๋ยวตาย
มันโหลดได้
ไม่ได้
ดีๆถ่ายดิ
มันจะกระโดดทำไม เดี๋ยวขอหัก เฮ้ยขึ้นมา อ่ะคืออะไร
อะ
มันคืออะไร
คือโฟมนี่แหละเอากระโดดเล่นนี่แหละ ลองโดดปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวขอหัก จุก
เย็นหมดเลย
เฮ้ยมันดับไปแล้วอ่ะ มันดับไปแล้วนะเอกเฮ้ย มันดับไปแล้ว
เด็กเกรียนเล่นใหญ่แล้ว <laughs> ก่อนอื่นเดี๋ยวใช้ตัวนี้ ollie เล่นไปก่อน โอ้นึกว่าออกไม่ได้ มันก็ระดับไม่สูงมากน่าจะ ollie ได้นะครับ ลองดูอันนี้ก่อนแล้วค่อย ไปลอง boardslide แต่ตอนนี้เกียนมันเล่นอยู่ ตรงนี้บล็อกตรงนี้น่าจะเอาไว้แบบใช้ 50-50 ได้นะครับ แล้วก็ tail slide ได้นะครับ น่าเอามาฝึกเล่นได้ สุดยอดอะ เดี๋ยวลองซ้อ ollie ก่อนนะ
เออ อุ้ย ถ่ายช็อตเด่นนี้พอดีเลย อ้า อ้าว
หัวแตกสักทีไว้
ชนปาก
เบื่อเด็กว่ะ คือแบบว่าพื้นเนี่ยมัน เหมือนมันลื่นไปอะ เวลาเราไถเงี้ยเอาตีนไถเงี้ยมันจะลื่นอะ ถ่ายไม่ค่อยไปแต่คงไม่ค่อยมีใครถ่ายแล้วดูสนามแล้วมันเอาไว้ใช้แบบ เล่นแรมกัน วิดีโอรีวิวลานสเก็ตที่สุพรรณบุรีก็คง เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ลอง เข้ามาเล่นกันดู ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ของเล่นเยอะแยะมากมาย ถ้าไงวันนี้เดี๋ยวผมก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันวิดีโอหน้า อย่าลืมติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว เอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย